ค่ะคลิปนี้นะคะเจี๊ยบก็
แม่นแล้วครับแม่นแล้ว
มา เอาข้าวมาส่งน้านะคะโอ้ยจะเราย้างไปทางเลยเนาะเลื่อมตาทุกคน เอามาส่งน้าอยู่นาบ้านโนนสวรรค์ตอนนี้เรา จะหว่านข้าวนะจ๊ะทุกคนหว่านข้าวนะคะ ให้ชมให้ชมตอนนี้น้าไรปั่นได้ประมาณ ไร่หนึ่งแล้วเนาะประมาณนี้นะคะนาก็ไม่เยอะค่ะเอาข้าวมาส่งนะนานาเจี๊ยบนะคะมันไม่ใช่นาเจี๊ยบนะคะนาเจี๊ยบยังไม่ไถเลยค่ะทุกคน
บางตอนทุกทางแล้วบางตอน บอกอยู่เข้าไปฮับเด้อ
นะคะทุกคน นาบ้านโนนสวรรค์เฮา เดี๋ยวเจี๊ยบละย่างไปเบิ่งสาเบิ่งนาก็เด้อบ่ได้มาแต่หึงแล้วค่ะแต่ปีกายนี่เนาะมากระสำรวจบ่ทั่วค่ะเพราะมาทุกปีกับฝนตก อันนี้เราจะหว่านเป็นข้าวข้าวข้าวกลางหรือข้าวอ่อนดอย
เข้ากลาง
ข้าวกลางนะคะ
ปีนี้เปลี่ยนเข้ากลาง
เปลี่ยนเป็นข้าวกลางบ่ได้เกี่ยวข้าวดอข้าวดอมายักฝนค่ะทุกคนมายักฝนก็เลยเปลี่ยนเป็นข้าว กลางข้าวกลางนี่ก็จะถัดถัดมาจากข้าวอันข้าวดอนี่ประมาณสองอาทิตย์เนาะ สองอาทิตย์ สองอาทิตย์ข้าวข้าวกลางนี่จะ ไล่เลี่ยกันกับข้าวเจ้าสิบห้าเนาะ ข้าวเจ้าสิบห้ากับสีไล่หลังกันนิดๆนี่นะคะข้าวเจ้าสิบห้าก็จะเป็น ข้าวกลางเหมือนกันเนาะส่วนข้าวงานก็จะเป็นข้าวหนึ่งศูนย์ห้าอันนี้เฮ็ดนาจนหูจักแล้วนะคะทุกคน อันนี้ พามาสำรวจนะคะสำรวจ อันนั้นเดี๋ยวขออนุญาตปู่ตาด้วยค่ะ ก็ก็จะมีโพนปู่ตาเด้อนานาทุ่งนี้นะคะสมัยยังน้อยตากับยายก็จะพาแบบว่า เลี้ยงปู่ตาเลี้ยงอะไรแบบนั้นเวลาเขาเฮ็ดนานะคะอยู่ตรงนู้นนะคะคนคนปู่ตา ศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะจ๊ะหามานอนนาเนี่ยเพื่อกับรักสมรักษาเบิ่งไห้เบิ่งนาให้เฮานะคะ สมัย ตาทวดยายทวดนะคะเจี๊ยบก็ยังทันอยู่เนาะ อันนี้ก็เป็นนาของฝั่ง ของยายเจี๊ยบนะคะของยายนาไม่เยอะค่ะลูกหลายคนด้วยสัน ลูกหลายคนก็ได้กันคนละไร่กว่าๆแต่ว่า บางคนที่แบบว่า นาเพิ่นหลายแล้วเพิ่นกะ ให้กันแบบนี้นะเอาเอาให้พี่สาว ก็มีของ อุ๊ยแต่เลย ของยายก็จะเป็นสามพูดรวมกันก็จะได้ประมาณนี้เนาะ คือสามคนนะคะ นาสามคนอันนี้ บอกอุ้ยกบค่ะอุ้ยกบนี่เราอัน รับจ้างหว่านข้าวเพราะว่าพี่เมตีนะ แกเดินไม่ไหวนะคะ เท้าเป็นอันตาปลาจ้ะทุกคน เป็นเยอะเลย ก็เลยนะก็เลยให้อันพื้นนะคะ มา มาหว่านเฮอนะคะ ส่วนลูกกับลูกลูกชาย กับพ่อบ้านกะกินข้าวอยู่นะคะ อันนี้โพนปู่ตาของเฮาก็มีต้นค้อนะคะ ต้นค้อต้นหนันผักหวาน แต่ว่า ตอนยังน้อยจะมากไปนั่งเล่นอยู่ค่ะเนาะ ไปนั่งเล่นไปอะไร ตากับยายเพิ่งกะ มาเบิ่ง ผสมภาษาเนาะ ทุกคน เดี๋ยวพามาเบิ่งสระค่ะ ตอนยังน้อยนี่มากขนาดเลย ลิ้นน้ำ ลิ้นน้ำสานี่ จนยายหาย เอามาดำนานะมานอนดำนาเป็นครู เป็นเพื่อนตากับยาย อืมน้ำแห้งขนาด น้ำแห้ง บ่มีฮอดน้ำค่ะ แต่ก่อนนี้เต็มเลยได้บ่นี่อันนี้เป็น สระนะคะ แต่ก่อนเป็นสระ เอามาลงเล่นน้ำเลย นอนนาเขาก็โตนถวน ลงสระนะคะ ต้นยูคาอุ้ยนี่กันใหญ่หลายเติบเลยได้ เราคือบทตัด พามาเบิ้งมักม่วงหอม เนี่ยค่ะ แล้วก็นาพื้นนี้จะ มีประมาณ อ้ายน้องเดียวกันประมาณสี่คนเนาะที่ได้ ที่ได้ใบแบบมีโฉนดแบบนี้นะน้องนั้นกะเพื่อนปันกันแล้วเพื่อนก็บ่เอาแบบเนี้ยอันนี้ก็เป็นมะม่วงแก้มแดงค่ะ โอ้ยสุกแล้วทุกคนสุกแล้ว หวานเด้อค่ะหวาน เอาเอา เอาก่อน นี่ เอาหมูหวานเด้อค่ะ บ้านเจ๊เขาเอิ้นหมักม่วงหลง ม่วงลง เนี่ยมันสุกมันสิเป็นแบบนี้ค่ะ สิหวานมะม่วงอันนี้ บ่หลายก็ปลูกแต่สมัยยายทวดอยู่เลย เป็นหมากเนาะอันนี้ก็ นาของยายแหน่ค่ะยายแหน่ ยายแหน่ก็เป็นยายเป็นยายเป็นน้อง น้องของยายเจี๊ยบเนาะ ตอนแรกเพิ่นก็ว่าละขายให้เจี๊ยบนาทงนี้ เจี๊ยบก็บ่ได้ซื้อเอาดอก เพิ่นกะบัดนี้ตรงข้างหน้าเพิ่นว่าละขายให้เจี๊ยบตรงนี้นะเจี๊ยบเลยบ่เอาเพราะว่า มันมายากนะคะมันมายากเนาะ ตรงนี้มันก็บ่ได้มีถนนหนทางอีหยัง แล้วบัดนี้คนที่ซื้อใหม่นะคะเพิ่นเลยไปเอาตรงติดถนนเพิ่นก็สลาดเด้ ไผสิมาเอาตรงนี้แม่นบ่ที่ติดสระ เพิ่นก็ไปเอาตรงติดถนนทางดำทางลาดยางพู้นเด้ค่ะ เออเพิ่นก็ขายคือประมาณไร่สองไร่นาก็บ่หลายดอกสี่ไร่ เจี๊ยบหัน เลยบ่เอา เลยบ่เอา นาทงนี้นะคะ เข้าได้สองทางก็มีบ้านเขาแป้งแล้วก็บ้านอัน บ้านแต่เลยเนาะก็จื้อบ่ได้ มันสิเข้าได้สองทางค่ะ ก็เป็นถนนทางดำเมื่อทั้งสองค่ะ ทางดำหรือว่าทางลาดยางค่ะ ทั้งสองเลยค่ะทุกคน อืม เข้าได้สองทางค่ะ แต่ว่าทางนี้ก็คือว่าแหละเนาะ ตรงนี้มันไม่ติดถนนไงเจ๊ก็เลยไม่ซื้อ แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าเพิ่นขายให้ไผ่เนาะค่ะ ก็เป็นญาติๆกันนี่แหละ เนี่ยค่ะทุกคน มีสระเฮาเพิ่นก็เอาควายมาเลี้ยงเลยค่ะ ที่ที่น้ำมาแห้งเพิ่นก็เอาควายมาเลี้ยงจ้ะ เอาควายมาเลี้ยง มียายคำเกิดมาฮอแล้วก็พัฒนา เห็นลาบบุเราพัฒนาขนาดเลยได้เจ้า แล้วก็มาเบิ่งนาลาว แล้วก็ฝากเอาเข้ามานำพี่เมตีพี่เมตีแล้วก็มาส่ง พี่เมตีเราบ่ยากค่ะ เราเห็นไพ่เราก็ มาส่งเฮ้อเข้าอ่ะ มันแตกเนาะทุกคนเพราะว่าเราเอาไปกินนี่ ซุป เฮ็ดจังได้เนาะจะละได้หมากม่วงกกนี้มา ว่าเรามาเอามะม่วงไปกินซะดอก ยามกบก็สิมีกบหลายค่ะ ยามปูกับปูหลายค่ะนาตรงนี้เพราะว่าน้ำมันไหลมาแต่ทางบ้าน เวลาเฮ็ดเข้าก็สิได้เข้ากว่าอันนาของเจี๊ยบเนาะ นาเจี๊ยบของพ่อมันจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งค่ะ ก็จะเทิบลงไปอีก แต่ว่า เป็นทางแดงทางลูกรังค่ะ ทางลูกรังอยู่ตรงนั้นเนาะ แต่ว่าตรงนี้นะนาของยายเนี่ยมันจะติดถนนทางดำทางลาดยางอย่างดีเนาะ เออ ราคามันก็อัพขึ้นเนาะ แต่ว่าของของพ่อเจี๊ยบนี่ ยังยังเป็นทางลูกรังอยู่ ทางแดงหลุมอุกกาบาตเต็ม <laughs> นี่จ้ะทุกคน หลุมอุกกาบาตเต็มเลย อยู่นำนาค่ะ เริ่มหิวข้าวแล้วได้บัด เริ่มหิวข้าวแล้วได้ค่ะตั้งกล้องก็เอาน้อยๆค่ะมา โพสแล้วก็จะได้ อืม มาฮอเราก็พัฒนา อย่าคำเกิด นาเราเราสิเบ้อฮุกเลยเราสิสะอาดสะอาดเดี๋ยวค่อยพาไปเบิ่งเด้อ เราขยันคนขยัน ทุกคนเดี๋ยวจะจะเอาอันนี้ให้ดู ดอกกระเจียวที่เจ๊ไปเก็บมาเด้อค่ะ มัน บ่งามแล้วค่ะมันบานแล้วแต่ว่าก็พอได้อยู่เจ๊จะเอาไปให้ยายเจี๊ยบนี่ เอาไปให้ยายลืมถ่ายถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งอีกแล้วลืมเอาค่าโทรศัพท์ไปค่ะเจี๊ยบฟ้าวไปเพราะว่าผู้บ้านพ่อบ้านบอกว่า <laughs> อย่าไปนานนะ เจี๊ยบน่ะมากไปนาน ไปนานแล้วเราก็เลยเบอร์เอาโทรศัพท์ไป นะคะทุกคนเราก็เลยเบอร์เอาโทรศัพท์ไปเพราะว่าเจี๊ยบมานาตรงเนี้ยเจี๊ยบมักไปห้าเฮ็ด เจี๊ยบมากมากเจี๊ยบมักมาห้าเฮ็ดนะคะ มาก็ได้ทุกปีค่ะก็มีเฮ็ดปวกเฮ็ดอะไรแบบนี้นะคะ ทุกคน เฮ็ดปวกเฮ็ดอันเฮ็ดเพาะ แต่ว่าเฮ็ดเพาะมันยังบ่ออกค่ะฝนบ่ดีคือปีกายเนี่ยน่าจะเป็นแบบว่าช่วงที่เราหว่านข้าวไปแล้วแบบนี้นะข้าวไปแล้วปีที่แล้วเจ๊ก็ได้ได้ได้อยู่นะก็เก็บช่วงประมาณเดือนพฤษภาแต่ว่าดินมันยังยังแห้งๆอยู่ก็เลยยังไม่ออกนะคะ แถวบ้านเจี๊ยบก็ไม่ใช่นาตรงนี้นะที่มีเห็ดเพาะก็คือนาเยอะไปอีกพุราคาจะมีเห็ดเพาะเนาะอยู่ตรงนั้นนะคะทุกคน อืม นี่ถามว่าได้เยอะไหมนี่นะคะดอกกระเจียวของเจี๊ยบเจี๊ยบไปเก็บมา เอามาให้ยาย จะไปฝากยายนะคะ อืม เดี๋ยว นี่แหละจ้าทุกคนอย่าคำเกิดแล้วก็มาโฮสแล้วก็พัฒนาเลย ตัดหญ้าออก จากคันนา เครื่องตัดหญ้าก็ใช้ไม่เป็นได ใช้มือยามมานาแล้วก็สิลกหญ้าถอนหญ้าบ่ได้อยู่บ่เช้ามืดมือมืดเว้น เบิ่งไหม <laughs> อย่าเข้ากล้องเหรอ <laughs> พาขี่มอเตอร์ไซค์อะไรมา
เข้า
ไอ้เตอไอ้แม่คณะเราเรามาถามยายเราก็ว่านว่านบัวว่าจะน้อยแล้วก็พอวอบัวว่า จะน้อยแล้วก็มาบัวว่า สุค่อยหันดอกยังไม่ไทย
อืมได้เลยค่ะมันได้ก็คือดีเลย
ยังไม่ไทยอัน ไอ้อันหันบ่อยู่ผู้แลทาค่ะบ่เอกผู้แลมาไทยเฮ้อ
อืม
เราไปเอ็ดบะคูเรียนส่วนคูเรียนนำลูกเราพุทธ แล้วฮอเรามาไถมันเมื่อย
เออ มาเอ๊ะมันเมื่อยเถอะ
จนเด็กน้อยเปิดเทอมพูเลย
เขาเอ๊ะ เขาเอ๊ะกับปานเด้อ
จักคำไทยนำบ้านก็ทำพอแห้งเขากะดิคอยละเอ้ยว่าหังพันยังไปพากันเอ็ดดอกอยู่มีแม่ตึ้งไถ่ผู้เดียว
เออ มันเฮาเอ็ดก้อนละไข่เลยล่ะเอ้ยบัดส้นโตมาจนไม่น้ำเข้าน้ำเข้าแบบนี้
น้ำแห่น่ะของคอยเมื่อกี้นี่คนละเมื่อยเข้าอีพอ
เออ นี่แหละ รถเขาบ้านเด้เขาบ่แม็กนี่เด้
จักฮือว่าอัน อีแม่เรากะยาว่าค่ะแม่ยัง
คันคันแล้วก็เอารถได้
เออคนละย่ามาบ่ทันนี่
มันฝนนี่แหละ
น้ำมันสิซ้ำกันได้เปียกซ้ำกันแต่ว่าหังบ่เฮาอันนี้ก็คือว่าคืดว้าแหละนาตูมันดินทราย
อืม นาที่ซ้ายมันก็บ่อยากอันนั้นเลย
เออ นาดินทราย แต่ว่ามันทั้งอาหารอยู่เขาเจ้ากับปลูกอ้อยปลูกเตยมันก็ไข่ก็เก่าเนาะ ก็สีอ่อนแต่หญ้าพันธุ์อะไรเจ้าเอ้ย
โคตรเนาะ
โหดงามเขียวปานเตอตัดอยู่แปดแป้น
อืม
เอาควายมาเลี้ยงแบบนี้สิหึบ่ะ โอ้ยข้าเจ้าได้หีคักแล้ว
ยักษ์บอกคุณหญ้าเพชรหญ้าขาอันนี้แหละ
เอาดอกกระเจียวจนมันเยอะหมดอุ้ยน้ำพันนาเอ้ยว่า จนแก่แล้วค่อยยังได้มากำมาหันหนึ่งข้ามาเอาก้อนสีเย็นได้เอาเป็นกระแป้นพันนาอุ้ยอันนี้นะนาติดกันฮะนะ
โอ้ เออ
พันลึก
จังนอกจะบ่แม่นหญ้านี่เอ้ย
นาฬิกาเพื่อนี่ นาฬิกาฝั่งเพชรเถอะ นี่เลยมันเริ่มป่งอะไร ยากอะไรเบ้อว้าวแล้ว ทุกคนเราไปกินข้าวกันค่ะ รวมเว้ากันเรื่องไถนาค่ะของเกี้ยมยังเบ้ไถ ก็คือว่าเราบ่มีคน พี่น้องเพิ่นกับ ไปธุรกิจเพิ่นเนาะ ลูกเขาเปิดแผงอันรับซื้อทุเรียนน่ะนะเราก็เลยไปคัดทุเรียนช่วยลูกแล้วทีนี้พอเผื่อจะมาก็นู่นเนี่ยเด็กๆเปิดเทอมพุ่นละค่ะเพราะว่าช่วงนี้ก็ทุเรียนเยอะเนาะทุเรียนเยอะเขาก็รับซื้อกันแบบนี้นะเพราะว่าญาติญาติที่อยู่หมู่บ้านนี้ที่เป็นลูกของลุงค่ะนะจ๊ะเป็นลูกของลุงเจี๊ยบเพิ่นมา ตั้งรักปักฐานอยู่พีค่ะเพราะว่านาเฮาอยู่บ้านโนนสวรรค์นะหลาย หลายแล้วลูกเราก็หลายเราก็เลยย้ายจากบ้านนาน้อยมาอยู่บ้านโนนสวรรค์คือคือเป็นเขต บ้านนั้น เขตสกลเนาะเป็นเขตสกล ญาติพี่น้องกันหลายค่ะแถวนี้ ทั้งบ้านนี่ค่ะ เพราะว่าอัน ครึ่งหมู่บ้านนี่เป็นนาของบ้านนาน้อยหมด <laughs> ถามว่าใกล้ไหมไกลได้จ้ะ บ้านนาน้อยกับ นาบ้านโนนสวรรค์สมบูรณ์นี่ไกลนะคะทุกคน ประมาณ สามสิบสี่สิบกว่าลักสี่สิบกว่าลักก็ได้ค่ะเพื่อสิเดินทางมาหัวเนาะ ตอนที่พ่อบ้านมาอยู่นะใหม่ๆเพื่อเลยว่านาคือไก่ถ้าคือบอกขายวะ <laughs> มันไกลค่ะ แต่ก่อนขี่มอเตอร์ไซค์เนาะเขาก็บ่ได้ฮอละมีรถยนต์เนาะเพื่อสิเอา อันนั้นมา ไกล เพื่อสิเดินทางมาหานะเอารถไถรถตะเลยมาแต่คุมื้อนี่สะดวกสบายเขามีรถยนต์แล้วเขาก็ขี่รถยนต์มาพากันมาเบิ่งนา แต่ถามว่ายังมีเถียงลืมถ่ายเถียงให้ทุกคนได้เบิ่งเถียงนาค่อย มีแต่คนมาอยู่เถียงกับเถียงห้างดอก แดดอ่ะน้องแต่วิน ทุกคนเดี๋ยวจะจะเอาอันนี้ให้ดู ดอกกระเจียวที่เจ๊ไปเก็บมาด้วยค่ะ มัน บงามแล้วค่ะ มันบานแล้วแต่ว่า ก็พอได้อยู่เจ๊จะเอาไปให้ยายเจี๊ยบนี่ เอาไปให้ยายลืมถ่ายถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งอีกแล้วลืมเอาค่าโทรศัพท์ไปค่ะ เจี๊ยบฟ้าวไปเพราะว่าผู้บ้านพ่อบ้านบอกว่า <laughs> อย่าไปนานนะ เจี๊ยบน่ะมากไปนาน ไปนานแล้วเราก็เลยเบอร์เอาโทรศัพท์ไป นะคะทุกคนเราก็เลยเบอร์เอาโทรศัพท์ไปเพราะว่าเจ๊มานาตรงเนี้ยเจ๊มักไปห้าเฮ็ด เจ๊มักมักเจ๊มักมาห้าเฮ็ดนะคะ มาก็ได้ทุกปีค่ะก็มีเฮ็ดปวกเฮ็ดอะไรแบบนี้นะคะ ทุกคน เฮ็ดปวกเฮ็ดอันเฮ็ดเพาะ แต่ว่าเฮ็ดเพาะมันยังบ่ออกค่ะฝนบ่ดีคือปีกายเนี่ยน่าจะเป็นแบบว่าช่วงที่เราหว่านข้าวไปแล้วแบบนี้นะข้าวไปแล้วปีที่แล้วเจ๊ก็ได้ได้ได้อยู่นะก็เก็บช่วงประมาณเดือนพฤษภาแต่ว่าดินมันยังยังแห้งๆอยู่ก็เลยยังไม่ออกนะคะ แถวบ้านเจี๊ยบก็ไม่ใช่นาตรงนี้นะที่มีเห็ดเพาะก็คือนาเยอะไปอีกพูละค่ะจะมีเห็ดเพาะเนาะอยู่ตรงนั้นนะคะทุกคน อืม นี่ถามว่าได้เยอะไหมนี่นะคะดอกกระเจียวของเจี๊ยบเจี๊ยบไปเก็บมา เอามาให้ยาย จะเอาไปฝากยายนะคะ อืม เดี๋ยว